ซื้อรถทั้งทีครับ มันต้องซื้อชุดแต่งมาจากศูนย์ครับ วันนี้ครับ หาตัวมาแล้วครับผม X Series สี่ ประตูรถครอบครัวเป็นตัว Cab Four หนึ่งจุดเก้า Isuzu รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แปดหมื่น ราคาครับผม ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ส่งหมื่นเดียวตลอดอายุสัญญามาดูรอบๆกันครับ มันอยู่ข้างหน้าปุ้ยแล้วครับ X Series ครับ สติกเกอร์ X Series กระจังหน้าตัวสีแดง Isuzu ครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ลิ้นหน้าคาร์บอนตัดด้วยสีแดงดำขาวแดงโคตรสวยครับคันนี้นะพอมาถึงมือปุ้ยอีกครับ ล้อเดิมมันเอาไม่อยู่แล้วครับ ต้องใส่แม็กไปให้แม็กเวลครับ ยางใส่ให้ใหม่แม็กใหม่สเกิร์ตข้างกันศาสตร์ภายในดำแดงดำครับอ่าพวงมาลัย power multifunction จอกล้องถอยหลังเกียร์ธรรมดา หก speed ภายในมีถุงลมนิรภัยมาให้คู่หน้าครับผมคันนี้ ภายในค่อนข้างเลี่ยมเลขไมล์แปดหมื่นครับ เบาะแถวหลังครับ กว้างขวางและต้องเป็นดำแดงเช่นเดียวกัน fitment ตอนท้ายกล่องโหลสามนิ้วครับ สเกิร์ตท้ายมีให้ครับกันชนท้ายนี่ diffuser หลังลาย Kevlar ครับ สีขาวสีดำครับ สติกเกอร์ท้าย ไฟท้าย Full แอล อี ดี เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดีเซล ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายวันรับรถให้น้ำมันเต็มถังครับ ไม่ต้องร้องขอครับ เป็นบริการของเราเองจัดให้ทุกคันแน่นอนครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ หนึ่งจุดเก้า น็อตฝาแก้มคานหน้าเดิม เม็ดสียาแนวอยู่ครบ แบตเตอรี่ลูกใหม่แผ่นเพจสวยจัดเลยครับคันนี้นะ แต่งครบจบสุดครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาคันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ค่างวดส่งหมื่นเดียวตลอดอายุสัญญาใครสนใจโทรหาปุ้ยที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก หก มีคันเดียวครับ